สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ Mini R56 ครับ กับหน้าจอตรงรุ่นระบบ Android ครับนี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าจอตรงรุ่นระบบ Android ในรุ่น Octacore Ram 4 ROM 64 ครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ ในส่วนของหน้าจอเดิมครับ เราถอดมาเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับ และคันนี้ครับ มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Audison ครับในรุ่น APK 165 ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีจากอิตาลีครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับภายในรถ Mini R56 เป็นที่เรียบร้อยครับ กับหน้าจอ 9 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octacore Ram 4 ROM 64 ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ งานติดตั้งเนียบนิ่งเลยครับ นี่ครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ
Don't even have to try.
เดี๋ยวไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ
It comes easy for you.
ภาพคมชัดสีสดใสครับ
The way you move is so
สวยงามครับ
appealing, it can make me
หน้าจอตรงรุ่นมินิครับ
cry. Go out driving with my friends, and all this big old beat up car.
ดังเบาจากพวงมาลัย ได้เลยครับ โอ้โห คันนี้มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ
I with a lot of people there.
Audison ครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสจากอิตาลีอย่างดีครับ
I wonder where you are.
หวานกังวานใสครับ
Good times, bad times, give me some of it. Good times, bad times, give me some of that.
นอกจากนี้นะครับท่านยังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ
Good times, bad times, give me some of that.
เราไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับสะดวกครับ และยังมีระบบ PIP ครับ ไปยังระบบ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ นี่ครับ
Ooh,
Picture in Picture ครับ
'cause I don't wanna say goodbye, bye, bye, bye.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
I wanna walk you to the door.
ในส่วนของกล้องมองหลังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ รุ่นนี้เป็นกล้อง AHD ครับ ชัดแจ๋วครับ ยังไม่พอครับ เส้นเลี้ยวได้ตามพวงมาลัยครับนี่ครับอืดนี่ครับ เส้นเลี้ยวได้เลยครับ ตามวงล้อครับ พอคืนเกียร์มาหน้าเดิมครับ
Spend a little time with you. I want
ลงตัวครับกับหน้าจอสุดล้ำในรถมินิ R56 คันนี้ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อไปที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร
Good times, bad times, give me some of that.
086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ
Good times, bad times, give me some of that.
สวัสดีครับ